สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่กับผม anarwin อีกแล้ว <laughs> คุณผู้ชมคลิปนี้เราก็มาอยู่กับเกม Far Cry ห้า อี พี ที่ สิบเอ็ด นะขอรับกับผม โดย อี พี นี้คุณผู้ชมเราจะมาช่วยเหลือปลัด Hudson สหายร่วมเดินทางกับเราในตอนแรกนะ ที่ถูกพวกจอห์นซีดจับกุมไปนะครับ หลังจากที่เราโค่นจอห์นซีดได้แล้วนะครับ เราก็จะได้กุญแจบังเกอร์เป็นฐานทัพลับของไอ้จอห์นซีดมันนะ ที่เก็บตัวคุณปลัด Hudson ไว้ในนั้นนะ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับว่าภารกิจในการช่วยเหลือคุณปลัด Hudson จะเป็นยังไงคุณผู้ชมแต่ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชมนี่ก็พอจะให้คุณปลัดนั้นได้มีกำลังใจในการเดินทางแล้วไหมหลังจากกดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมเรามารับชมภารกิจใน อี พี นี้กันเลยครับ มาแล้วเราได้กุญแจมาจากไอ้จอห์นซีดแล้วนะเดี๋ยวเราต้องไปช่วย ปลัด Hudson ข้างในก่อนแล้วก็ยังมีคนที่เหลือนะครับที่อยู่ในนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่า มีคนอยู่เปล่าโอ้โหคุณผู้ชมพอได้กดสลิงนี่แม่งได้รู้เลยนะ หนึ่งตัว ไอ้เหี้ยนี่แม่งอึดตัวที่สองเอาอะไรไปต่อกรกับมันดีวะเนี่ยแหละ เอาละแม่งยิงปืนคกใส่วะคุณผู้ชม คุณต้อนรับกูอย่างอบอุ่นเหลือเกินนะ ไม่ไงละมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูคว้างผิดไอ้เวรเฮ้ยไม่ไงละมึงจิบหายแล้วกูเกือบหน้าตึงแล้วแม่งชิ่งเสา พวกมึงสองตัวข้างล่างสนุกแน่มึงงานนี้ อยู่ไหนวะ เอาละมึง Fire in the hole Fire in the hole Fire in the hole มึงเรียบร้อย หลวงมา วิวเรียบร้อยมึง <laughs> งายไอ้มืดโอ้โหมึงกิ้งเป็นขนุนเลยถึงพื้นหรือยัง ท่าทางจะไปช้านะ ไป ผมมึงยังไม่ตายไม่ไงล่ะมึงเฮ้ยโอ้โหไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมไอ้มืดหายไปเลยนะครับ มาเข้าไปบังเกอร์ก่อน เราเคยหนีมารอบนึงนะ
Bunker access granted.
เอาละ โอ้โหมีอยู่แปดนัด เจริญละกู นอกนั้นมีแต่อาวุธตูมตามนะครับไปคุณประหลัด มีเท่านี้ก็ลุยแม่งเท่านี้แหละ มีดสั้นมีไหมโอ้โหมีดก็ไม่มี นี่แล้วกัน ผมต้องใช้พี่ปิ๋มแล้ว เฮ้ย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  เหมือนคนกำลังจะขึ้นมานะ เดี๋ยวเราลองใช้สลิง hunter sling ดู เอาละคุณผู้ชมผมเห็นศัตรูชัดแล้วครับ ตำแหน่งชัดเจนแล้ว พวกมึงมึงคิดว่าพ้นเหรอฮะ มึงคิดว่าพ้นเหรอมึงคิดว่าพ้นเหรอวะมึงคิดว่าพ้นเหรอ มึงคิดว่าพ้นกันหรือไง เฮ้อเรียบร้อยกูบอกแล้วกูมีตูมตามนะครับ โอ้โหกระสุนเพียบคราวนี้คุณผู้ชมไอ้แค่แต่กระสุนปืนกลมือนี้ไม่มีนะ ว้า แห้งเลยคราวนี้เขินเลย ทางไหนเนี่ย ไปเปิดก่อนคุณประหลัด ไปช่วยเพื่อนฝูงกัน จะเจอใครไหมเนี่ย ล่าสุดก็เข้าประตูโบสถ์เจอมันก็ทุ้งหน้าไปทีนะ เอาแล้วมึง มึงเต็มแน่ เรียบร้อยหนึ่งตัวก่อน <laughs> ตัวที่สอง มึง เฮ้ยไอ้เชี่ยก้อนเนื้อเลยเหรอ มึงมันนี่งัดหน้ามันไปทีนึงก่อน เอาชเวฟ หมดแล้วลูกปืนกูสนุกละมึง เรียบร้อยเออนี่ไงมึง เมื่อกี้จะยิงกูอยู่เลยพอเวลาจะเอาคืนแม่งร้องโนโนโน ให้แสบ พวกมึงนี่แม่งแสบจริงๆ เฮ้ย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 ผมเห็นตัวประกันแล้ว มามามาออกมาก่อนเร็ว เอาออกไม่ได้อีก เอาละคุณผู้ชมเห็นตัวมันละ นี่ไงมึงยื่นหน้ามา เฮ้ยไม่โดนเวรแล้วกู เรียบร้อย โอ้โหเกือบตาย เอาแล้วมึง ไอ้เหี้ยนั่นมาแล้ว แม่งจะเห็นกูปะวะ ไอ้เหี้ยเข้าบังเกอร์ก่อน เรียบร้อย ทำไมมันดูทุลักทุเลจังวะ ได้เริ่มใหม่เลย ตายเยอะเหลือเกิน เอาระเบิดไปทักทายพี่เขาหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมปัง เรียบร้อย มึงสนุกแน่คันนี้ กูบู๊แล้ว โอ้โหมึงเฮ้ยไม่เป็นอะไรเลยเหรอ ตีไงล่ะมึง กูก็ไม่น่ารอดแล้วเนี่ยเฮ้ยแม่งก็สงสัยเว้ยเฮ้ยเอาไงดีวะจะเข้าไปดีเปล่า เรียบร้อยมึงฮะ โอ้ย แทบหงายท้องนะ โอ้โหฝั่งนู้นเพียบเลยว่ะคุณผู้ชมครับ ใช้ไอ้นี่ก็ได้ เออ เอาแล้วมึง ไอ้เหี้ยแจกแจกให้ครบแจกให้ถึง แผนไม่ต้อง สิ่งเดียวคือตูมโอ้โหแม่งกระโดดลงไปถึงข้างล่างเลยเป็นไงละมึงแรงจัดละเด้ เฮ้ย โอ้ยมึงเป็นไงละมึงหน้าตึงไปดินี่ละมึงแจกให้ถึง ลูกปืนแม่งหมดก็ใช้ระเบิด เอาให้ยับโอ้โหพวกมึงทำอะไรกันเนี่ย โอ้โหดูคุณผู้ชม หนักนะเนี่ยพวกมึง อ่าเข้าคัตซีนแล้ว โอ้ แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอ้ยไอ้เหี้ยใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นกูเอง เฮ้ยใจเย็นมึงจะฆ่ากูเลยเหรอกูมาช่วยมึง ใจเย็นเย็นกันดิ เฮ้ยใจเย็นเย็นเย็นโอ้โหมึงจะแทงกูเลยเหรอ เออมองกูสิกูเป็นใคร เออกูเออ
Oh God.
ไอ้เหี้ย
I didn't think you'd come back.
เฮ้ยนี่ไงก็มาช่วยแล้วนี่ไงกลับมาหามึงเนี่ย
Something... Something started happening.
ดูเหมือนปลัดHudsonนี่เขาเจอพวก
All the
กลุ่มลัทธินี่
fucking Peggy started scrambling around.
เล่น งาน นะ
All the doors started closing, locking us inside. I,
อ๋อประตูทุกบานที่นี่ก็ค่อยถูกปิดนะ
I thought I was
รู้สึกว่าคุณปลัดก็ คงจะกลัวว่าโดนขังไปตลอดนะครับกลัวตายในนี่นะ
gonna be down here forever.
ไม่หรอกนี่กูมาช่วยแล้วปะ โอ้ใจเย็น แม่งจะเอาเหล็กแทงกูแล้ว
All,
บอ กว่าแม่งเลย
all because of him.
ใครอ่ะคุณปลัด
Him. That
อ๋อไอ้โจเซฟ
fucking
อ๋อไอ้เวรนี่ตัวเดียวเลย
piece of shit!
มันทำให้คุณปลัดนี่ ถึงขนาดต้องมา โดนกักขังเลยนะ
He would come down here, and he would just stand there and watch.
ครับ เขาบอกว่า ไอ้โจเซฟมันมาหาที่นี่เว้ยคุณผู้ชม
We were begging for mercy, and he would just
แล้วคุณปลัดก็ ร้องขอความเมตตามัน นะ
fucking watch.
แต่แม่งยืนดูเฉยๆคุณผู้ชม เอ้ยไม่เป็นไรกูเพิ่งระเบิดน้องชายมันไปนะเว้ย โอเคยังคุณปลัดน้ำขิงสักถ้วยไหมร้อนๆ ท่าทางมึงจะเหนื่อยนะเนี่ย
There were other people down here with me.
ฮะ คุณปลัดบอกว่ายังมีตัวประกันที่เหลืออยู่ในนี่นะครับ
We are gonna get them out. And then we are gonna burn this whole fucking place down.
อยู่ในบังเกอร์นี่นะ เราต้องช่วยเขาออกมานะครับ
Help me.
หนีไปจากที่นี่แล้วก็ ระเบิดที่นี่ซะ
Or stay out of my way.
โอ้โอเคกูจัดให้
Come on, we gotta get to the control.
โอเคปะ
It's the only way we can unlock the rooms and free the others.
เรียบร้อย โอเคเหมือนเหมือนกับว่าปลัดHudsonนี่สติเริ่มกลับมาแล้วนะ โอ้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งจะแทงผมแล้ว
Most crimes happen at night. They come what they
เอาละเอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปช่วยตัวประกันอีกแล้วเนี่ย
The rooms are grouped together by section.
ดูเหมือนปลัดHudsonนี่กำลังแฮกข้อมูลอยู่นะ
Damn it!
อะไรอ่ะ
Safeguarded against a global lock freeze.
ผมว่าน่าจะมีปัญหาแล้วนะ ครับเนี่ย
Ah, I have to do one section at a time.
กับว่า
Rook, get down to the rooms and
น่าจะปลดล็อกได้เป็น ชิ้นเป็นชิ้นเป็นส่วนเป็นส่วนไม่ได้ทีเดียวหมดเลยนะ
prisoners while I hit the locks. I'll radio. Emergency doors are unlocked.
เอาละ เดี๋ยวปลัดHudsonเขาจะคอย จัดการระบบพวกนี้ให้นะครับไม่ไงเมืองมาม่าไปดิ กูไม่กินกูกินไวๆเว้ยเฮ้ยอย่าพึ่งถ้าเราปล่อยตัวประกันตอนนี้นะเขาอาจจะโดนลูกหลงได้คุณผู้ชม ไม่ไงละมึง อีกเม็ดหนึ่งกูมีเยอะไอสัตว์กูมีเยอะ ไม่ไงละมึง มาพร้อมความอลังการ สองร้อยห้าปล่อย สองร้อย
Get every last one of them out.
เนี่ย สองคนก็สี่ร้อยละอย่าลืมนะโอนเข้าบัญชีได้ มาโอ้มึงออกมาเร็ว สี่ร้อย โอนให้กูด้วยนะพร้อมเพย์เม
Tied to another control room. I can't
เรียบร้อยคุณผู้ชมเราเรียกค่าไถ่ได้แล้ว
find the other control room.
<laughs> ให้ไป ไหนต่ออ่ะ
Abort launch sequence.
ให้หา control room นะครับไปที่ control room
Keep an eye out. I just lowered a platform from the missile launch silo.
อยู่ด้าน ล่างเหรอ เราจะไปยังไงล่ะคันนี้ เราต้องลงไปนี่นะ เฮ้ยมีอะไรให้กูเกี่ยวไหมเนี่ยโดดน้ำแม่งไปเลยเนี่ยแหละ เอ
Should get you through to the control room.
อ
You'll see a bunch of consoles. Destroy them.
มา
Shit, Peggy!
เฮ้ยไอพวกลัทธิมันมาหาปลัดHudsonนะครับ Control room computer room มึงแอบเหรอไอสัตว์มึงแอบเหรอโอ้ยเชี่ยลูกซอง เกือบแล้วกูเกือบแล้วคุณปลัด เกือบถอกแล้ว เรียบร้อยมึงยิงตัวเอียงไปดิ
Control room.
นี่แม่งก็ยากอยู่แล้วนะ
Bunch of consoles, destroy them.
ลูกปืนก็มีให้ผมปิดเดียวคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อน ต้องทำแจกเดี๋ยวผมหาเวลามาเติมลูกปืนก่อนดีกว่าคุณผู้ชมตอนนี้ไม่มีลูกกระสุนเลยนะครับ เอาละมึง สองตัว
Destroy the consoles is the only free up the last batch of prisoners.
ไม่ยังไงมึง เขาให้ทำลายกับงานถนัดกูเลย ไอ้เหี้ย ไม่ยังไงละมึง
Time.
เฮ้ย มึง เรียบร้อยไปดิ โอ้ ไอ้เหี้ยคุณประหลัด มึงเกือบตายเพราะความโง่ตัวเองนี่หลายรอบแล้วนะ ไอ้นี่ชอบประวัติซ้ำรอยอ้าวมึงไอ้เหม่ง เรียบร้อยมึงเกือบแล้ว เกือบเหงาแล้ว ทำลายตรงไหนอีกวะ เอ้ยเอาของที่มันแบบเออมีระยะเวลาหนีหน่อยดิ ฮ่า
The rooms are open.
เสร็จเรียบร้อยมึง
Silo, I think I got something figured out.
เฮ้ยเราต้องกลับขึ้นไปแล้วนะคันนี้
Danger.
ไอสัตว์ เรียบร้อยกูเกือบแล้วเกือบเหงาแล้ว
Yeah,
อ๋อ
used in years.
ปลัดHudsonนี่เขาคอยเบิกทางให้เราแล้วเนี่ย
Evacuate in an orderly manner.
ไอ้แล้วกูจะไปยังไงต่ออ่ะ เฮ้ยมึงไม่มี ยื่นมาให้กูแล้วเหรอข้างบนมีปะวะ เฮ้ยแล้วกูจะไปยังไงเนี่ย
Evacuate in an orderly manner.
โอ้โห ยังดีนะที่ยังปีนได้
Damn it! Safeguarded against the global lock
เอาแล้วมึงตรงไหนต่อเนี่ย
Ah, I'll have to do one section at a time.
โอ้นี่เป็นฐานยิง missile นะครับ เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปก่อน ออกไปจากที่นี่แล้ว
Rook, keep climbing. When you get near the top, you'll come to a room where the cult stores all their fuel and bliss tanks.
มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเออ กูจะไปยังไงต่อล่ะคันนี้
System failure.
ระบบล้มเหลว ระบบล้มเหลว กระโดดไป เลยเหรอโอ้ยัง
Evacuate in an orderly manner.
ได้อยู่คุณผู้ชมไม่ไกลมาก
That's it. Shoot the fuel tanks.
โอ้ไม่มีลูกปืนเลยพี่ทิศ โอ้นี่กูเอา sniper มาเลยเหรอครับ เอา sniper ก็เอาไปวะ
Danger.
เฮ้ยเฮ้ยเขาให้ทำลาย bridge container ว่ะคุณผู้ชม ไม่ไงละเบิงไม่ไงละเบิงเฮ้ย
Multiple system failure.
ดูก่อนนี่มีศัตรูอยู่ตรงไหนบ้าง รอให้มันเดินมานี่ก่อน โอ้ยกูวิ่งแล้วเนี่ยกูวิ่งหมดแล้ว
Smoke detected.
กูวิ่งหมดแล้วกูวิ่งหมดแล้ว พวกมึงก็ช้ากันเหลือเกินอะ โอ้ยไอ้เหี้ยหน้าเนอร์กูเกือบแตก เอาทางไหนต่อเนี่ยหมดแล้วใช่ไหมให้ออกจากบังเกอร์
See you on the outside.
โอ้ยมึงนิดเดียวกูตายแน่นอน เล่นดีๆไม่ชอบ
Carbon monoxide detected.
โอ้ยมีมีมียามียา โอ้โชคดีเลย ไงละมึงสิงเวกเตอร์ไอ้เหี้ยเวกเตอร์ไม่มีลูกมึงก็เหงาอะวะ นี่ไงหนึ่ง สอง เม็ดสุดท้าย เฮ้ยยัง ไอ้เหี้ยมึงเคลี้ยงเนื้อไปทำไมเนี่ย
Override must be engaged to open main hatch.
ไอ้เอาไป ไอ้เหี้ยลูกไม่มีจะยิงอีกไอ้ชิบหาย เอียงไปดิมึงเอียงไปดิ เฮ้ยยังมาอีก ไอ้เหี้ยโดนไม่
Evacuate in orderly manner.
น่ารอดมึงคุณประหลัด ไอ้เหี้ยเกือบตายแล้วกูโอ้
Evacuation.
โอ้โหทุลักทุเลมาก โอ้โหมีลูกกระสุนแล้วครับ เฮ้ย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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
Override must be engaged to open main hatch.
อย่าพึ่ง โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ตายบ่อยมาก เอาละผมไม่ต้องปั๊มเลือดแล้ว เบิง มีแต่ระเบิด ก็เอาระเบิดเล่นกับแม่งกันแหละ โอ้สุดท้ายมึง เอาไป รีบเปิดแล้วคราวนี้รีบไป โอ้โหแม่ งมากันอีกแล้ว
Evacuate in an orderly manner.
ไอ้เหี้ยเกือบแล้วกูเกือบแล้ว
Proceed to the nearest exit in a calm and orderly fashion.
เปิดอันสุดท้ายแล้ว ดิ เออ โอ้แม่งมากันอีกแล้ว พวกมึงไม่รู้ไม่รู้จักคำว่าเข็ดหลาบเลยสินี่ไงมึงอ่า เปิดเร็วเถอะเปิดเร็วๆกูพุ่งออกไปแบบ
Evacuation.
missile ได้ไหมวะโอ้แล้วจะขึ้นทางไหนเนี่ยโอ้โหข้างบนแม่งอีกเพียบ คิดดีแล้วเหรอ
Fire in section.
เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งมากันเพียบเลยกู โอ้ยกล้องแม่งแกว่ง อีกไอ้เวรเอ้ย
Electrical system failure.
นี่ไงมึง เฮ้ยกูจะปีนออกไปยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
Chopper's right above you. Come on, deputy. Hook yourself
นี่ไงเลยมึง ปีนขึ้นไปดีแล้วไอ้เหี้ยกูจะออกไปยังไงวะ
Electrical system offline.
เออ โอ้โหมึงตูมตาม โอ้โหกูรอดมาได้ยังไงเนี่ยโอ้โหชีวิตจริงนี่กูเหลือแต่กางเกงในแล้วเนี่ย อ๋อ มันต้องอย่างงั้นเสรีภาพเว้ย เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Far Cry ห้า ใน อี พี นี้หวังว่าให้ความบันเทิงกับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยคุณผู้ชมถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์อยากร่วมเดินทางไปกับผมคุณผู้ชมกด subscribe ให้หน่อยนะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชมนี่ก็พอจะให้ผมนั้นได้มีแรงในการทำงานในคลิปต่อๆไปแล้วไหม และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับคุณผู้ชมซึ่งเราจะต้องย้ายภูมิภาคไปเจอกับศัตรูตัวใหม่นะครับช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปไม่ถี่เหมือนแต่ก่อนนะครับต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าติดธุระกับทางบ้านพอสมควรนะแต่ก็จะมีคลิปลงให้ทุกอาทิตย์นะครับส่วนคลิปสั้นนี่ก็จะอัพทุกวันอยู่แล้วนะเป็นปกติ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันวาจาใดไม่สุภาพยังไงก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผมแค่อยากทำให้บรรยากาศเกมมันไม่ตึงเครียดก็เท่านั้นเองนี่ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ